ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อธรรมในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงของดีไม่มีเสื่อม ของดีต้องดีมาด้วยจิตของเราไม่ใช่ดีมาด้วยของของดีคนที่ครอบครองไม่ดีของที่ว่าดีไม่ได้เสื่อมแต่ไอ้คนที่ครอบครองมันรับของไม่ได้เมื่อรับไม่ได้มันก็คุมไม่ได้เมื่อคุมไม่ได้ก็ต่างคนต่างไป นั้นถ้าดีต่อดีมันถึงจะเป็นหนึ่งมันต้องดีมาจากจิตของตัวเองบางคนไม่ต้องห้อยอะไรแต่จิตเขามีศีลมีธรรมก็แคล้วคลาดปลอดภัยได้ดังนั้นเมื่อโยมมีของดีแล้วอย่าได้อวดดีหรือถือดี ของไม่ได้เสื่อมเดี๋ยวจะบอกว่าของเสื่อมของไม่เคยเสื่อมโยมจะไปลอดผ้าถุงอะไรไม่เคยเสื่อมเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้คิดว่านั่นสกปรกจิตของโยมต่างหากที่ไปคิดไปถือไม่นั้นพระรัตนตรัยที่โยมไปสวดกันก็เสื่อมหมดสิใช่หรือเปล่า ดังนั้นเมื่อมีของดีมีพุทธคุณแล้วคำว่าเสื่อมไม่มีเช่นเดียวกับศาสนาว่าเสื่อมจริงๆศาสนาไม่ได้เสื่อมแต่เพราะคนที่ไปถือและไปประพฤติปฏิบัติมันเสื่อมโยมเข้าใจแบบนั้นไหม ของศักดิ์สิทธิ์หรือของพุทธคุณก็ดีไม่ต่างอะไรที่คนมีความเชื่อและศรัทธาคำว่าของในพุทธคุณหากว่ายังไม่ล่วงใน 5,000 วสาไม่มีคำว่าเสื่อมไปเป็นไม่มี หากคนมนุษย์ทั้งหลายยังประพฤติปฏิบัติในทานศีลภาวนาอย่างนี้พูดง่ายๆว่าถ้ายังมีความเชื่ออยู่ศรัทธาอยู่ไม่มีคำว่าเสื่อมจะเสื่อมตอนที่ไม่มีศรัทธาใจที่มันเสื่อมของยังอยู่เหมือนเดิมฉันจึงบอกว่าของจริงจะอยู่กับคนจริงไม่ใช่ว่าคนไปเลือกพระเลือกของว่านั่นดีนั่นศักดิ์สิทธิ์ของจะอยู่กับคนที่มีศีลมีธรรมแล้วก็เป็นของคู่บุญกุศลหรือบารมีกัน ดังนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าของมันเสื่อมเมื่อคนมันไม่ถึงแล้วไม่เชื่อในคุณงามความดีแล้วไม่ได้รู้จักกลับเนื้อกลับตัวเพราะอะไรที่ไม่เคยทำมาอยากให้สิ่งนั้นมาชดใช้หรือเกิดวิบากกันไม่มีทางหรอกเพราะเขาได้ทำมาอย่างนั้นนั้นต้องขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีหรือสิ่งที่ว่าเรายึดมั่นถือมั่นแล้วทำให้จิตเรานั้นมีความละอายนั่นแหละเขาเรียกว่าของดีแล้วของดีที่มันต้องดีมาจากใจ คือโยมต้องเชื่อก่อนว่าเขาดี สิ่งนั้นดี ถ้าโยมไม่เชื่อว่าสิ่งนั้นมีพุทธคุณ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเศษอิฐเศษปูนทราย เพราะคนเขาไม่เชื่อจึงเรียกว่าเห็นของปลอม ถ้าคนเขาเชื่อก็จะเห็นของจริง ก็มีแค่นั้นเอง คำถามจากลูกศิษย์ ผมอยากถามว่าอย่างเช่นธาตุกายสิทธิ์ อย่างเช่นหยกหรือว่าเหล็กน้ำพีหรือว่าเป็นไผ่ตันอะไรอย่างนี้ ธาตุเหล่านี้มีคุณวิเศษในตัวจริงๆหรือเปล่า ตามที่คนเขาเชื่อนะครับ หลวงปู่ อะไรที่คนเขาเชื่อนั่นแหละ มันจะมีคุณวิเศษ อะไรที่คนเขาไม่เชื่อ สิ่งนั้นก็ไม่วิเศษ คือถ้าคนเขาเชื่อสิ่งใด ศรัทธาสิ่งใด สิ่งนั้นก็มีค่า ผ่านไป 1,000 ปี เปลี่ยนยุคแห่งความเชื่อ ไผ่ตันก็ดี หยกก็ดี เหล็กไหลก็ดี คนเขาไม่ศรัทธาไม่เชื่อ สิ่งนั้นจะมีค่าไหม ก็ไม่มี แต่พระรัตนตรัย ถ้าใครเชื่อและศรัทธาแล้ว ไม่ว่าอีกกี่หมื่นปีกี่แสนกัปก็ดี ถ้าใครเชื่อแล้วหรือไม่เชื่อ เขาก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว โยมเข้าใจอย่างที่ฉันกล่าวไหม ของทุกอย่างที่โยมถามสงสัยมีพุทธคุณ มีความศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ มี ถ้ามีคนเชื่อ มีความศรัทธา เมื่อใดคนเขาไม่เชื่อ หมดความศรัทธาแล้ว มันก็แค่เศษหินปูนทรายเท่านั้นเอง แต่พระรัตนตรัยนี้ ถ้าใครน้อมจิตน้อมกาย วาจา ใจ เข้าไปถึง ก็จะได้รับประโยชน์มหาศาล แต่แม้ใครไม่น้อมจิตกาย วาจาเข้าไป ความศักดิ์สิทธิ์ความวิเศษของพระรัตนตรัยก็ไม่ได้ลดลงหรือเสื่อมลงไปเลย นั่นก็เหมือนกันวัตถุมงคลที่พระอาจารย์นั้นที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ได้อธิษฐานจิตลงไปแล้ว แม้จะตกอยู่ที่ต่ำก็ดี ยัดอยู่ในของต่ำก็ดี ลอดราวผ้าถุงก็ดี ก็หาได้มีความเสื่อมไม่ ที่เสื่อมก็เพราะจิตใจของมนุษย์ต่างหากที่มันเสื่อม มันจึงถืออะไรนั้นขลังไม่ได้ ทำให้เกิดคุณวิเศษไม่ได้ เข้าใจอย่างนั้นไหม โยมเข้าใจหรือเปล่า นั่นถ้าของวิเศษไม่มีวันเสื่อมเลย มันผ่านมานานแล้วต้องเอาไปเสกเพิ่มขึ้นอีกหน่อย ต้องเอาไปให้หลวงพ่อเสกเพิ่มอีกหน่อย มันจะเสื่อมแล้ว อ้าว โยมรู้ได้อย่างไรว่าเสื่อม ไม่มีเสื่อมหรอก ที่มันเสื่อม เพราะศรัทธาโยมมันเสื่อม เพราะศีลโยมมันเสื่อม เพราะปัญญาโยมมันเสื่อม เข้าใจไหม ของที่เป็นพุทธคุณแล้ว ธรรมคุณ สังฆคุณแล้ว มันครบพระรัตนตรัยแล้ว นั่นหมายถึงว่าผู้ประพฤติปฏิบัติปฏิปทาแล้ว เขาได้วิชาสำเร็จแล้ว เมื่อคำว่าสำเร็จมันเกิดขึ้น จะไม่มีวันเสื่อมเลย ตราบเท่าว่าคนนั้นหมดศรัทธาเสียเอง นี่คือสิ่งที่ฉันจะบอกโยม ขอให้โยมไปพิจารณาเอา ว่าสิ่งที่โยมถามมาความสงสัยเป็นอย่างไร เราต้องพิจารณาด้วยปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ขี้หมา ถ้าโยมบูชาเสกมันทุกวัน มันก็ศักดิ์สิทธิ์ขลังได้ เพราะมันเกิดจากปฐวีธาตุ เกิดจากดิน น้ำ ไฟ ลม ธาตุทั้งสี่เช่นเดียวกัน โยมมาบูชาต่อไปมันก็กลายเป็นหินเป็นไม้ ก็จะขลังเหมือนกัน เกิดลัทธิบูชาขี้หมาขึ้นมา ศักดิ์สิทธิ์ไหม แต่ถ้าคนที่มีปัญญาเขาจะมอง โอ๊ย ไอ้นี่ นี่มันของเหม็น เอามาบูชาได้อย่างไร ก็เหมือนตัวของเรา มีแต่อุจจาระ มีแต่ขี้ มีแต่ของสกปรกทั้งนั้น ที่เราไปหลง ไปเพลิน ไปพอใจ เราก็บูชามันอยู่อย่างนั้น บูชาความรักอยู่อย่างนั้น นั่นก็เช่นเดียวกัน ขอให้โยมไปพิจารณา แต่พระรัตนตรัย แม้โยมจะไม่นำจิต กาย วาจา โยมไปเกี่ยวข้อง แต่อำนาจแห่งพระรัตนตรัยก็หาได้มีความเสื่อมเลย เข้าใจไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุ กับเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ